ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai War Machines ช่องของเราที่นำเสนอเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยจากทั่วโลก โดยเน้นไปที่กองทัพไทยของเราโดยเฉพาะ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้ทุกคนตื่นเต้น เพราะเรากำลังพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนี้ F-16 Block เจ็ดสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็ไม่พลาดเช่นกัน เครื่องบิน F-16 นั้นเป็นตำนานในวงการทหารมาอย่างยาวนาน แต่บล็อก เจ็ดสิบ ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรดธรรมดา มันคือการยกระดับครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนเครื่องบินขับไล่รุ่นเดิมให้กลายเป็น เครื่องจักรสงครามแห่งอนาคต อย่างแท้จริง เริ่มต้นจากหัวใจของ F-16 Block เจ็ดสิบ นั่นก็คือระบบเรดาร์แบบ AESA รุ่น เอ พี จี แปดสิบสาม ซึ่งเป็นเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินได้พร้อมกัน หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันด้วยความแม่นยำสูงระยะไกล และต้านทานการรบกวนจากศัตรูได้ดีมาก ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นในสงครามยุคใหม่ ถัดมาในห้องนักบินมีการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบด้วยจอแสดงผลกลางแบบใหม่ที่ใหญ่และคมชัด แสดงข้อมูลทุกอย่างที่นักบินต้องใช้ในภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางการแจ้งเตือนภัยหรือสถานะของอาวุธนักบินไทยจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้เร็วขึ้นและทำภารกิจได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นบล็อก เจ็ดสิบ คือ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ที่มีกำลังขับเคลื่อนมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถบินเร็วขึ้น บินไต่ระดับได้สูงกว่าเดิมและเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วในระหว่างการรบ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในการสู้รบทั้งระยะประชิดและระยะไกล อีกจุดเด่นหนึ่งคือโครงสร้างของตัวเครื่องถูกออกแบบให้ทนทานมากยิ่งขึ้น สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงบิน ซึ่งแปลว่าเครื่องจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นและมีความพร้อมในการปฏิบัติงานสูงขึ้น เป็นผลดีอย่างมากต่อกองทัพอากาศไทย ในด้านการป้องกันตัว F-16 Block เจ็ดสิบ มาพร้อมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นล่าสุด ที่สามารถตรวจจับสัญญาณอันตรายจากข้าศึก และตอบโต้ด้วยการปล่อย flare หรือ chaff อัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงขีปนาวุธนำวิถี เป็นระบบที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของนักบิน และเสริมความมั่นใจในการรบ ด้านอาวุธ F-16 Block เจ็ดสิบ รองรับอาวุธนำวิถีสมัยใหม่ครบถ้วน เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เจ ดี เอ เอ็ม รวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำและเด็ดขาด การที่ประเทศไทยมีความร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน หากเราตัดสินใจจัดซื้อหรืออัปเกรดเครื่องบินไปยังบล็อก เจ็ดสิบ ก็จะช่วยให้เรามีความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ รวมถึงการฝึกบินการสื่อสารและการดำเนินยุทธวิธีร่วมกันในภูมิภาค ระบบภายในของเครื่องบินยังได้รับการปรับปรุงให้มีความเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น สามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากแหล่งต่างๆได้แบบเรียลไทม์ เช่นเครื่องบินอื่นโดรนหรือฐานควบคุมภาคพื้นดินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสงครามแบบเครือข่ายในยุคปัจจุบัน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือความง่ายในการบำรุงรักษา F-16 Block เจ็ดสิบ มาพร้อมกับระบบตรวจเช็คอัตโนมัติและการแจ้งเตือนที่ช่วยให้ช่างสามารถดูแลเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดระยะเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมใช้งานของฝูงบินไทย ลองจินตนาการดูว่า F-16 Block เจ็ดสิบ ถูกจอดอยู่ที่ฐานทัพไทยเช่นตาคลีหรือโคราชโดยมีทหารไทย แปดถึงสิบ นายกำลังตรวจสอบเครื่องอย่างละเอียด ตั้งแต่ใต้ปีกไปจนถึงเครื่องยนต์ขณะธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่ด้านหลัง นั่นคือภาพที่แสดงถึงความพร้อม ความภาคภูมิใจและพลังป้องกันประเทศอย่างแท้จริง ในภูมิภาคอาเซียนของเราการมีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยเช่นนี้คือสิ่งจำเป็น ไม่ใช่แค่เพื่อรบแต่เพื่อยืนยันอธิปไตยสร้างความมั่นใจให้ประชาชนและยับยั้งความขัดแย้งก่อนจะเกิดขึ้น F-16 Block เจ็ดสิบ ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนและระบบ เอ ไอ ในอนาคตได้นั่นหมายความว่าแม้ว่าโลกจะกำลังเข้าสู่สงครามไร้คนขับ แต่ Block เจ็ดสิบ ก็พร้อมจะเป็นศูนย์กลางของยุทธวิธีใหม่ๆที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรอย่างลงตัว ในขณะนี้ประเทศต่างๆ เช่นสโลวาเกีย บาเรน ไต้หวัน และบัลแกเรียต่างก็เลือกใช้ Block เจ็ดสิบ เป็นเครื่องบินหลักของตน ถ้าประเทศไทยเข้าร่วมเราจะได้ก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศชั้นนำทางอากาศเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้เราที่ Thai War Machines เชื่อว่าอาวุธไม่ใช่แค่เหล็กกล้าแต่คือสัญลักษณ์ของอธิปไตย ความมั่นใจและเกียรติภูมิของชาติไทย F-16 Block เจ็ดสิบ คืออีกก้าวสำคัญที่จะพาไทยสู่ความแข็งแกร่งทางอากาศอย่างยั่งยืน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆที่สนใจเทคโนโลยีทหารและความมั่นคงของชาติ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปที่ Thai War Machines ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการสคริปต์ในรูปแบบไฟล์ข้อความ หรือพร้อมเสียงพากย์ด้วยสำเนียงไทยกลางหรืออีสาน บอกได้นะครับ